กองหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยคาดหวังกับการแต่งงานที่ราบรื่น ได้ใช้ชีวิตกับคนรักอย่างมีความสุข แต่แล้วเธอก็พบความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งยังเป็นความล้มเหลวจากการแต่งงานที่น่าเศร้าที่สุดอีกด้วย กองเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่น เธอเป็นลูกคนเล็กที่พ่อแม่และพี่ๆรักใคร่ตามใจมาตลอด ประหนึ่งเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆของพวกเขา กองไม่เคยถูกจำกัดสิทธิ์หรือบังคับเลย ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ก็ได้รับการสนับสนุนเสมอมา เธอแต่งงานครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี กับคนรักในหมู่บ้านที่คบหากันตั้งแต่สมัยเรียน จบม หก ก็ไปทำงานที่โรงงานเดียวกัน แต่ว่าแฟนหนุ่มหรือสามีคนแรกของเธอเป็นคนติดเพื่อน หลังจากแต่งงานก็เหมือนกลายเป็นอีกคน ขี้เหล้า เมายา คบหาแต่เพื่อนที่นิสัยไม่ดี วันหนึ่ง ในขณะที่กองกำลังนอนอยู่ ส่วนสามีก็ไปดื่มกินกับเพื่อนหลังเลิกงานปกติ ก็ได้รับสายจากกู้ภัย บอกว่าสามีของเธอนั้นเกิดอุบัติเหตุ เมาแล้วขับ ตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล กองรีบร้อนไปดูทันที แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเขาเอาไว้ได้ กองได้กลายเป็นแม่ม่ายผัวตายตั้งแต่อายุยังน้อย แม้ว่าสามีจะเป็นคนไม่เอาไหน แต่เธอก็รักและผูกพันกับเขาไม่น้อยเลย หลังจากผ่านไปได้สองปี กองก็เริ่มมีความรักครั้งใหม่อีกครั้ง เป็นคนต่างถิ่นที่มาทำงานแถวบ้าน หลังจากคบหาดูใจกันได้เกือบสองปี กองก็ตกลงปรงใจแต่งงานกับเขา เป็นการแต่งงานครั้งที่สองของเธอแล้ว แต่สามีคนที่สองมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจ ตอนที่พ่อแม่ของกองรู้ ก็พยายามคัดค้าน เนื่องจากลูกสาวเคยแต่งงานแล้ว ผัวตายมาคนหนึ่งแล้ว กลัวว่าคนนี้จะมีชีวิตไม่ยืนยาว หากเป็นอะไรไปอีกคน ชาวบ้านต้องพากันโทษว่าเป็นความผิดของกองอย่างแน่นอน พ่อแม่เติบโตมาในหมู่บ้านนี้ รู้ดีว่ากี่ปากชาวบ้านนั้นมันรุนแรงเพียงใด แต่ว่ากองไม่ใส่ใจ เธอเลือกที่จะทำตามใจตัวเอง ไม่สนคำคัดค้านของพ่อแม่และพี่ๆเลยสักนิด ใครจะไปคิดว่าสุดท้ายตอนจบของชีวิตคู่ของเธอ กับสามีคนที่สอง จะลงเอยซ้ำรอยเก่าอีกครั้ง วันหนึ่งในขณะที่กองกำลังทำงานอยู่ ก็มีคนโทรมาบอกว่าสามีของเธออาการกำเริบ กองตกใจจนลนลาน รีบไปดูอาการเขาทันที แต่เธอก็ไปไม่ทัน กองสูญเสียสามีคนที่สองไปอีกครั้ง ไม่ใช่การจากเป็น แต่เป็นการจากตาย หญิงสาวเสียใจมาก ในวัย ยี่สิบแปด ปี เธอแต่งงานมาแล้วสองครั้ง สามีทั้งสองคนตายหมด สิ่งที่ห้ามไม่ได้ที่สุดคือขี้ปากของชาวบ้าน ผัวคนที่สองของกองตายแล้ว ก็เริ่มมีข่าวลือเกิดขึ้น ว่ากองนั้นมีดวงกินผัว แต่งงานมาสองครั้งจนผัวตายหมด อายุของกองก็ไม่มาก อีกทั้งยังมีหน้าตาที่สะสวย แม้จะเคยแต่งงานมาแล้ว แต่ก็มีคนที่ไม่ถือสา พยายามเข้ามาจีบเธอ แต่พอเจอคำพูดพวกนี้ของชาวบ้านเข้าไป สิ่งที่คนกลัวที่สุดอีกอย่างก็คือความตายนี่แหละ แม้จะไม่งมงาย แต่หากใครมาได้ยินก็ต้องไขว้เขวบ้างเป็นธรรมดา ดังคำที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถึงเจ้าตัวจะไม่เชื่อ แต่ครอบครัวใครจะอยากให้ลูกชายไปเสี่ยงตาย กับแม่ม่ายที่แต่งงานผัวตายมาแล้วสองครั้ง จึงพากันสั่งห้ามลูกหลาน ไม่มายุ่งกับกองโดยเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้ทำให้กองครองตัวเป็นโสดอยู่คนเดียวมาถึงสองปี เธอปิดกั้นตัวเองมาตลอด เพราะไม่อยากพบเจอกับความผิดหวังอีกครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ยอมรับว่าข่าวลือนั้นมีผลกระทบกับชีวิตของเธอไม่น้อย ไม่ใช่แค่ผู้ชายที่ถูกสั่งห้าม กระทั่งเพื่อนผู้หญิงก็ไม่มีใครกล้ามาคบกับเธอเลย เห็นลูกสาวเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน คนเป็นพ่อแม่หรือจะสบายใจ อีกทั้งยังกลัวว่ากองนั้นจะได้อยู่คนเดียวไปตลอดชีวิต ทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลย หากเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่สาย แต่กองกลับปิดกั้นตัวเอง ทั้งพ่อแม่และพี่ๆ พยายามหาคนที่ไม่รังเกียจอดีตสามีของกอง มาดามใจให้กับเธอ แต่หญิงสาวไม่สนใจใครเลยสักนิด จนพ่อแม่เริ่มถอดใจ กองเอ้ย นี่เอ็งคิดจะอยู่คนเดียวไปตลอดเลยเหรอ ทำไมไม่ลองเปิดใจให้ใครบ้าง ฉันกลัวแม่ กลัวว่ามันจะเป็นแบบเดิม แบบเดิมยังไง นี่เอ็งจะไปฟังคำพูดของชาวบ้านให้มาก คนพวกนั้นน่ะ มันก็ดีแต่พูดให้คนอื่นนั่นแหละ ฉันไม่ได้สนใจคำพูดของชาวบ้านพวกนั้นหรอกแม่ แต่ฉันกลัวจะเจอความผิดหวังอีกครั้ง ชีวิตคนเราจะเอาแต่กลัว เอาแต่หมกมุ่น อยู่ในกระดองไม่ได้นะ มันต้องเดินหน้าต่อไป พ่อแม่ก็พยายามพูดจาหวานล้อม ให้กองเปิดใจให้ใครสักคน หรือไม่ก็ไปใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ใช่เอาแต่หมกตัวอยู่ที่บ้าน ไม่คบหากับใคร เอาแต่กลัวอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เห็นพ่อแม่เป็นกังวลกับตนแค่คนเดียวในบรรดาพี่น้อง ทุกคนก็ต่างเป็นห่วงเธอ กองก็เริ่มคิดได้และรู้สึกละอายใจมาก อายุขนาดนี้แล้วยังต้องให้พ่อแม่เป็นห่วงอีก กองในวัยสามสิบปีจึงตัดสินใจออกจากบ้านไปหางานทำในเมือง เพื่อให้พ่อแม่สบายใจที่เห็นเธอกลับมามีชีวิตเหมือนคนปกติอีกครั้ง กองได้งานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง เป็นพนักงานจัดของ หญิงสาวเช่าห้องอยู่ในเมือง กลับบ้านแค่ช่วงวันหยุด เธอดูมีชีวิตชีวามากขึ้น หน้าตาอวบอิ่ม อีกทั้งพอมาอยู่สถานที่ใหม่ บรรยากาศใหม่ๆ ที่ไม่มีคนรู้เรื่องของตน ไม่ต้องทนสายตาแปลกๆ ที่เป็นไปด้วยความรังเกียจ เหมือนตอนที่อยู่หมู่บ้าน กองก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาไม่น้อย แต่ถ้าคนที่สนิทกับเธอขึ้นมาหน่อย ถามไถ่เรื่องคนรัก กองก็เล่าให้ฟังอย่างไม่ปิดบัง คนสนิทก็ไม่ได้รังเกียจเธอเหมือนคนอื่น กลับเห็นใจด้วยซ้ำ เพราะการแต่งงานไปจนกระทั่งสาเหตุการตายของสามีทั้งสองคนของเธอ กองไม่ได้ทำผิดอะไรเลยสักนิด กลับมาเป็นจำเลยสังคม เป็นขี้ปากของชาวบ้านที่เอาแต่พูด และโยนความผิดมาให้กับผู้หญิงคนเดียว ไม่ได้ดูถึงต้นสายปลายเหตุเลยสักนิด อย่าไปสนใจพวกชาวบ้านพวกนั้นเลยนะ คนพวกนี้ก็แต่พูดนั่นแหละ พูดไปเรื่อย ทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย ใช่ เธอไม่ได้ผิดซะหน่อย จะโทษเธอเองก็ไม่ได้นะกอง ฉันรู้ดีว่าเป็นยังไง ไม่ได้คิดมากหรอก ดีแล้ว เธอเองก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะ ยังสาวยังสวยขนาดนี้ ต้องมีสักคนที่จริงใจกับเธอแหละ เพื่อนร่วมงานที่สนิทกันก็ช่วยกันปลอบใจกอง แต่ว่ากองไม่ได้เศร้าใจอะไรมากในตอนนี้ จึงพากันพูดให้กองคิดถึงคุณค่าของตนเอง และลองเปิดใจให้ใครสักคนอีกครั้ง กองไม่คิดเรื่องนี้ในหัวเลย หนึ่งคือ เธอไม่คิดว่าจะมีคนมารักมาชอบแม่ม่ายอย่างเธออีกครั้ง สองคือด้วยอายุอานามของเธอในตอนนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆ หากจะมีคนมารักมาชอบ คนนั้นก็ต้องเป็นม่ายเหมือนกัน ซึ่งเธอค่อนข้างมีความกังวล เพราะนอกจากอดีตของตนแล้ว อดีตคนที่เข้ามาก็สำคัญ จะกลายเป็นความหวาดระแวงกันไปมาเสียมากกว่า กองมาทำงานที่ร้านได้สองสามเดือน ก็มีคนมาจีบหลายคน แต่เธอก็ไม่มีท่าทีว่าจะสนใจใครเลยสักคน จนเพื่อนร่วมงานที่พากันสนับสนุน ต่างก็ทอดถอนหายใจ ทั้งพูดกันแล้ว พยายามที่จะเปลี่ยนกอง แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น จนทุกคนปลงตก ไม่ได้มาบังคับกองให้คุยกับคนนี้ กินข้าวกับคนนั้นอีกต่อไป เวลาผ่านไปกองในวัยสามสิบสองปีได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มาซื้อของที่ร้าน และเข้ามาถามหาสินค้ากับเธอ ชายคนนี้มีชื่อว่าสิงห์เป็นพนักงานของรัฐทำงานอยู่ที่อำเภอเป็นคนคอยดูแลเอกสารคล้ายกับเป็นเสมียนคนหนึ่ง กองก็ได้ให้คำแนะนำไปอย่างดียิ้มแย้มแจ่มใสตามปกติ แต่ใครล่ะจะไปคิดว่าเธอจะทำให้ชายหนุ่มที่พบเจอกันครั้งแรกนั้นตกหลุมรักเข้าให้เสียแล้ว สิงห์เป็นคนในพื้นที่บ้านอยู่ที่หมู่บ้านใกล้ๆอำเภอ ขับรถเข้ามาทำงานทุกวัน ครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันหกคน มีพ่อแม่พี่ชายพี่สะใภ้หลานชายหนึ่งคนและตัวสิงห์เอง สิงห์นั้นกำลังเริ่มสร้างบ้านของตนเองอยู่เพราะจะสะดวกมากกว่าปีนี้เขาอายุสามสิบสองปีเท่ากันกับกองไม่เคยแต่งงานมาก่อนเพราะความผิดหวังในรักช่วงที่เรียนต่อมหาวิทยาลัย จึงทำให้เขาจำฝังใจมาจนถึงตอนนี้ แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาหวั่นไหวกับใครสักคนอีกครั้ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่พ่อแม่ของสิงห์เริ่มเป็นกังวลแล้ว พยายามหาผู้หญิงมาให้สิงห์ดูตัวแต่ว่าชายหนุ่มไม่สนใจเลยสักคน พยายามเลี่ยงทุกครั้งจนพ่อแม่เริ่มจะไม่พอใจแล้ว วันนี้ได้มาเจอกับกองทำให้เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ส่วนกองนั้นไม่ได้สนใจคิดว่าเป็นแค่ลูกค้าคนหนึ่งของร้านก็บริการเขาตามปกติ พอให้คำแนะนำเสร็จก็ขอตัวไปทำงานต่อ แต่ว่าหลังจากวันนั้น กองก็ได้เจอลูกค้าคนเดิมที่เข้ามาพูดคุยด้วยทุกวัน จนเธอเองก็รู้สึกได้ว่าเขากำลังตามจีบตนอยู่ ตอนแรกสิงห์ก็ไม่มั่นใจว่า กองที่สวยขนาดนี้มีคนรักไหม จึงแอบถามกับพนักงานที่เป็นคนในหมู่บ้านและมาทำงานที่นี่ จนรู้ว่ากองไม่มีคนรักแต่ประวัติอื่นๆไม่รู้เนื่องจากไม่ได้สนิทสนมกัน แต่นี่ก็เพียงพอที่จะทำให้สิงห์เดินหน้าจีบกองอย่างเปิดเผย เพื่อนร่วมงานของกองก็รู้สึกว่าชายหนุ่มกำลังตามจีบเพื่อนของตน จึงแอบสืบสาวราวเรื่องของเขา จนรู้ว่าเป็นใครทำงานอะไร ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันคือสนับสนุนให้กองคบหากับคนนี้ ที่ผ่านมาคนที่มาจีบกองหากไม่เกเรเหลวแหลกก็เคยแต่งงานมาแล้วมีประวัติไม่ดีขี้เมาทำร้ายร่างกายเมียเก่าไม่มีใครน่าคบหาสักคน นานๆทีจะมีคนที่เข้าท่าอย่างสิงห์มาสักคนในบรรดากลุ่มเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน มีแค่กองที่ไม่ได้มีคนรักหรือแต่งงานมีสามี คนอื่นนำโด่งจนมีลูกมาวิ่งเล่นเรียกกองว่าป้าและน้ากันหมดแล้ว กองจึงกลายเป็นคนที่เพื่อนเป็นห่วงที่สุด แต่ว่าถึงคนนี้จะดูดีเหมาะสมกับการเปิดใจอีกครั้งแค่ไหน แต่กองก็ยังคงเฉยไม่ได้สนใจใยดีเลยสักนิด เหมือนกับไม่ใช่เรื่องของตนเอง และคนที่เขามาจีบก็ไม่ใช่เธอเสียอย่างนั้น นี่พี่กอง คุณเสมียนเขาดีขนาดนั้นพี่ไม่สนใจหน่อยเหรอ ขนาดพวกเธอยังคิดว่าดี แล้วเขามีอะไรมาเหมาะสมกับฉันเหรอ อย่าเลยดีกว่า ทำไมล่ะ เธอด้อยค่าตัวเองอีกแล้วนะกอง เชื่อฉันสิคนนี้เขาดีจริงๆ ไม่มีทางสนใจอดีตของเธอหรอก เขาอาจจะดีเกินไป จนฉันไม่อยากทำให้เขาแปดเปื้อน เธอเองก็ดีเหมือนกันนะ อย่าคิดแบบนี้สิ ลองดูสักตั้งก็ไม่เสียหายนะ ในความคิดของกองคือสิ่งนั้นดีเกินไป จนเธอไม่อยากที่จะไปทำให้เขารู้สึกแปดเปื้อน อดีตของเธอจะกลายเป็นข้อบกพร่องด่างพร้อยในชีวิตของเขา จากประวัติที่เพื่อนของเธอสืบสาวมาได้ สิงห์นั้นเป็นชายหนุ่มที่ดี อนาคตไกล ทำงานที่มีความเจริญก้าวหน้า มีหน้ามีตา มีการศึกษา แต่ตัวเธอไม่มีอะไรเลย ถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษา ก็งูปลาปลา จบแค่ม หก จึงได้มาทำงานใช้แรงงานอยู่อย่างนี้ ส่วนเรื่องอดีต เคยแต่งงานมาแล้วสองครั้ง เป็นม่ายเพราะผัวตายทั้งสองคน แม้ว่าเธอจะรู้ตัวดีว่าตนเองไม่ได้ผิดอะไรเลยต่อสามีทั้งสองคน แต่คนอื่นไม่ได้คิดแบบเธอ แบบพ่อแม่และคนรู้จักของเธอ ถึงแม้ว่าสิงห์จะรับได้ แต่ครอบครัวของเขาล่ะ จะเป็นยังไง เมื่อรู้เรื่องราวของเธอ ฉะนั้นกองจึงปิดกั้น รักษาระยะห่างกับสิงห์ไม่เริ่มต้นจะดีกว่า แต่เหมือนสิงห์จะไม่รู้ว่า หญิงสาวพยายามจะรักษาระยะห่าง ปฏิเสธความรักของตน พยายามตามตื้ออย่างถึงที่สุด จนกองเริ่มใจอ่อน แต่เธอก็พยายามห้ามใจ จนสิงห์เริ่มท้อ ในวันหนึ่ง ขณะที่กองกำลังเลิกงาน สิงห์ก็เข้ามาที่ร้านพอดี ทั้งคู่จึงได้คุยกัน กองไม่ชอบผมเหรอ ฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ชอบคุณเสมียนนะคะ คุณเป็นลูกค้าของที่ร้าน กองไม่รู้เหรอว่าผมกำลังตามจีบกองอยู่ รู้ค่ะ แต่คุณตัดใจเสียเถอะ เราไม่มีอะไรที่เหมาะสมกันเลย ทำไมจะไม่เหมาะสมกันล่ะ เอาอะไรมาวัด ตอนนี้ผมกับกองก็ไม่มีใครทั้งคู่นะ ทำไมกองไม่เปิดใจให้ผมบ้าง เรื่องที่ไม่เหมาะสมมีเยอะแยะค่ะ อย่างประวัติของฉัน คุณเคยรู้ไหมว่าฉันเคยแต่งงานมาแล้วสองครั้ง เป็นม่ายผัวตายมาแล้วสองหน ในเมื่อสิงห์ถามมาตรงๆ เรื่องที่เขากำลังตามจีบเธอ และบอกให้เธอเปิดใจให้ กองก็ปฏิเสธไปตรงๆ พร้อมกับบอกความจริงกับเขา เรื่องอดีตของตน ซึ่งเรื่องนี้สิงห์ไม่รู้มาก่อนก็ตกใจไม่น้อย ไม่คิดเลยว่ากองจะมีอดีตแบบนี้ ส่วนสีหน้าตกใจของเขา กองเองก็รู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย ที่ผ่านมาไม่ใช่มีแค่คนที่ไม่เอาไหนมาจีบเธอ คนที่ดีก็มีมาบ้าง แต่พอรู้ถึงอดีตของเธอ ก็พากันถอยห่าง คนก่อนหน้ากองอาจจะไม่รู้อะไร แต่กับสิ่งนี้ เธอยอมรับว่าใจอ่อน รู้สึกกับเขาบ้างแล้ว เห็นอาการของเขาก็ไม่แปลก ที่เธอจะรู้สึกเสียใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ และไม่สามารถไปบังคับความคิดของคนอื่นเช่นเดียวกัน พอพูดจบ เธอก็เดินหนีไปขับรถกลับห้องเช่าทันที ทำใจเอาไว้แล้วว่าต่อไปคงจะไม่เจอกับสิงห์อีก แต่ใครจะไปคิดว่าวันต่อมา สิงห์ก็มาหาเธอเหมือนเดิม ทำตัวปกติ เอานั่นเอานี่มาให้ เอาใจเธอเหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกองรู้สึกว่าตนเองเก็บไปคิดมาก จนฝันไปเองหรือเปล่า ทำไมคุณยังมาหาฉันอีกคะ กอง เรื่องอดีตของคุณ ผมไม่สนใจหรอกนะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมคิดว่า ผมมองคุณไม่ผิดไปแน่นอน คุณเป็นคนดีที่ผมรัก แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ฉันถูกคนอื่นว่ามีดวงกินผัวนะ คุณไม่กลัวเหรอ คำพูดของชาวบ้านพวกนั้น คุณอย่าไปสนใจเลย ผมเองไม่เคยสนใจหรอก กองทนไม่ไหวจึงเปิดปากถามเขา สิงห์จึงพูดความรู้สึกของตนว่าเขาไม่สนใจเรื่องเหล่านั้นที่เป็นอดีตของเธอ เขาใส่ใจแค่ปัจจุบันเท่านั้น คำพูดของชาวบ้านไม่ได้มีผลต่อเขา ตราบใดที่เขายังยึดมั่นอยู่ ก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายความคิดของเขาได้ และยังปลอบใจไม่ให้กองคิดมากอีกด้วย เขาดีกับเธอจนกองรู้สึกผิด และอายใจเป็นอย่างมาก และไม่ว่ากองจะพูดยังไง เขาก็ไม่สนใจ เดินหน้าจีบกองหนักขึ้น เพื่อนร่วมงานของกองก็สนับสนุนเต็มที่ พยายามพูดให้กองคิดและเปิดใจ จนในที่สุดกองก็ยอมแพ้ให้กับความพยายามของเขา ตกลงปลงใจคบหากับเขาในที่สุด แรกเริ่มทั้งคู่ก็คบหากันอย่างเงียบๆ ไม่มีอะไรหวือหวา คนที่ทำงานของกองก็รู้ว่ากองนั้นคบกับสิงห์ ก็พากันแซวเล็กน้อย กองยังไม่ได้จะบอกเรื่องนี้กับครอบครัวของตน เพราะอยากจะมั่นใจอีกสักหน่อย เธอไม่เคยคิดจะเปิดใจให้ใครอีก แต่พอเปิดใจครั้งนี้ ก็อยากจะให้มันเป็นครั้งสุดท้าย เธออยากมีรักที่ดี รักที่ยืนยาวเหมือนกับคนอื่นเขา ไม่อยากจากลาอีกแล้ว จึงค่อนข้างที่จะคิดมาก แต่ว่าสิงห์นั้นไม่ได้คิดอย่างเธอ ด้วยอายุที่มากขึ้น สิงห์ก็อยากจะแต่งงาน มีลูกให้พ่อแม่อุ้มแล้ว ชายหนุ่มจึงบอกข่าวดีกับพ่อแม่ของตนด้วยความชื่นมื่น ว่าตนนั้นมีรักแล้ว พ่อแม่ก็รีบถามทันทีว่า หญิงสาวคนนั้นเป็นใคร ทำงานอะไร สิงห์ก็เล่าให้ฟังทุกอย่าง อีกทั้งยังชื่นชมคนรัก ให้พ่อแม่ฟังไม่ขาดปาก แต่เขาไม่คิดจะเล่าเรื่องอดีตของคนรักให้พ่อแม่ฟัง เนื่องจากคิดว่ามันไม่จำเป็นอะไร เขาไม่สนใจเรื่องนี้ และก็ไม่อยากให้พ่อแม่ไปสนใจด้วย จึงไม่คิดจะบอกกับพวกท่าน พ่อแม่ของสิงห์ก็ได้รู้ถึงว่าที่ลูกสะใภ้ของตน ว่าเป็นใคร ทำงานอะไร บ้านอยู่ที่ไหน ก็แค่นี้ที่สิงห์บอกกับพวกท่าน แต่ใครจะไปคิดว่าความอยากรู้จักว่าที่ลูกสะใภ้จะทำให้พวกท่านตามแอบสืบเรื่องราวของกอง เพียงเพราะอยากจะรู้จักนิสัยใจคอของเธอ ก็แค่นั้นไม่ได้มีเจตนาอื่น พ่อของสิงห์นั้นมีเพื่อนอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับกองพอดี จึงชักชวนกันมาที่บ้าน และแอบถามเรื่องของกอง นางกองแม่ม่ายนั่นน่ะเหรอที่คบหากับลูกชายของเอง เป็นแม่ม่ายเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็มันแต่งงานมาแล้วสองครั้ง ผัวตายทั้งสองคน เขาว่ากันว่ามันมีดวงกินผัว ตายจริง และลูกชายฉันจะต้องทำยังไงล่ะ แต่สิ่งที่ได้รู้ไม่ใช่นิสัยใจคอ กลับเป็นอดีตของกองที่เคยแต่งงานแล้ว อีกทั้งยังมีคำพูดที่ว่ากองมีดวงกินผัวอีกด้วย ทำให้พ่อแม่ของสิงห์ตกใจมาก ไม่คิดว่าคนรักที่สิงห์หามาจะเป็นแบบนี้ พ่อแม่สิงห์ไม่ใช่คนงมงายเรื่องแบบนี้ แต่พอมันมาเกี่ยวพันกับเรื่องของลูกชายของตนก็เป็นอีกเรื่อง ทั้งคู่จึงมีความเป็นกังวลมาก ใจหนึ่งก็กลัวว่ากองนั้นจะมาหลอกลูกของตน ปิดบังอดีต ไม่ให้สิงห์รู้ ทำให้สิงห์ตกหลุมรักอย่างโงหัวไม่ขึ้น พอมารู้ความจริงก็ไม่สนใจ กับอีกใจก็กลัวว่าสิงห์จะรู้ทุกอย่าง แต่ไม่รังเกียจอดีต รับได้ทุกอย่าง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะแย่กว่าอย่างแรกไปอีกอย่างแน่นอน สองผัวเมียร้อนใจมาก เฝ้ารอคอยเวลาลูกชายเลิกงานกลับมา อย่างใจจดใจจ่อ จนสิงห์กลับมาบ้าน ถึงบ้านก็พบว่าพ่อแม่นั่งรออยู่ที่ด้านหน้า พอเขาเปิดปากถามว่ามีอะไร ทำไมพ่อแม่ดูร้อนใจขนาดนี้ ทั้งสองก็เปิดปากถามทันทีไม่อ้อมค้อม เอ็งรู้เรื่องที่คนรักของเอ็งเคยแต่งงานมาก่อนหรือเปล่า นี่พ่อกับแม่รู้แล้วเหรอ นี่แสดงว่าเอ็งรู้ก่อนแล้ว สิงเอ้ยแม่ถามจริงๆนะ ผู้หญิงดีๆมีเยอะแยะ ทำไมเอ็งไม่มอง ทำไมถึงไปชอบคนแบบนี้ได้ แม่ กองเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะ แล้วเรื่องที่กองเคยแต่งงานมาแล้ว มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แต่ชาวบ้านเขาพูดกันไปทั่วเลยนะ ว่ารอนนะมีดวงกินผัว พ่อกับแม่ก็เชื่อเหรอ เรื่องแบบนี้มีแต่คนงมงายเท่านั้นแหละ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะสิงห์ ฉันไม่ได้ลบหลู่ ฉันพูดความจริงต่างหากล่ะ ผัวคนแรกของกอง ตายเพราะเมาแล้วขับ ส่วนคนที่สองตายเพราะโรคประจำตัว และกองเขาผิดอะไร เขาไม่ได้ทำให้ผัวเขาเมา แล้วไล่ไปขับรถเสียหน่อย แล้วก็ไม่ได้ทำให้คนเป็นโรคประจำตัวได้ด้วยนะพ่อแม่ ซึ่งพอพ่อกับแม่พูดจบ สิงห์ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป ทำให้ทั้งสองรู้ในทันทีว่า สิงห์รู้เรื่องมาก่อนแล้ว ว่ากองเคยผ่านการแต่งงานมาก่อน จึงพยายามพูดห้าม ให้สิงห์คิดและกลัว เรื่องที่ชาวบ้านพูดกันว่า กองนั้นมีดวงกินผัว แต่สิงห์ไม่สนใจ อีกทั้งยังอธิบายให้พ่อแม่ฟังด้วย ถึงเหตุและผลที่เกิดขึ้น สองผัวเมียเองก็รู้ว่า เรื่องที่ผัวเก่าของกองตาย ไม่ใช่ความผิดของกอง แต่เรื่องที่พวกเขาทำใจไม่ได้ก็คือ กองเคยแต่งงานมาแล้วถึงสองหน ส่วนลูกชายของเขา ทั้งดีเรื่องนิสัย เรื่องฐานะ เรื่องการงาน แตกต่างจากกองทุกอย่าง ก็ไม่แปลกที่พวกเขาอยากจะให้ลูกชาย เจอคนที่ดีกว่ากอง ทั้งสามคนเถียงกันอยู่นาน สุดท้ายก็เป็นพ่อแม่ที่ยอมถอย ให้สิงห์ได้พบเจอกับชีวิตของตัวเอง สิงห์เองก็ไม่อยากจะมีปัญหากับพ่อแม่เรื่องคนรัก เพราะมันจะทำให้พ่อแม่ของเขารู้สึกไม่ชอบกองขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจพ่อแม่ในชั่วข้ามคืน เขาจึงเปิดใจพูดกับกองตรงๆว่า ตนนั้นรักจริงหวังแต่งกับกอง ชักชวนเธอไปพบกับที่บ้านของเขา กองได้ฟังก็ตกใจ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เธอยังคงมีความกังวลอยู่มาก แต่สุดท้ายเพราะความรักที่สิงห์มีให้เธอ ก็ไม่อยากทำให้เขาผิดหวัง ก่อนอื่นเธอพาสิงห์มาพบกับที่บ้านของตนก่อน พ่อแม่ของกองนั้นพอรู้ว่าลูกสาวยอมเปิดใจมีคนรักแล้วก็พากันดีใจมาก ต้อนรับขับสู้สิงห์อย่างดีพอเห็นหน้าตานิสัยใจคอคร่าวๆก็รู้สึกวางใจ หวังว่าสิงห์จะเป็นคนสุดท้ายที่จับมือกับลูกสาวของตนไปถึงฝั่งได้ อย่าให้ลูกสาวของพวกเขาต้องพบเจอกับความผิดหวังอีกเป็นพอ สิงห์สามารถผ่านด่านที่บ้านของกองมาได้อย่างง่ายดายไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ต่อมาก็เป็นที่บ้านของเขาสิงห์พากองมาที่บ้านของตนแนะนำว่าเป็นคนรักซึ่งที่บ้านของเขารู้เรื่องของกองมาหมดแล้วก็ย่อมมีข้อกังขา แต่ทั้งสองและกองต่างก็จับมือกันแน่น กองนั้นเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นแม่บ้านแม่เรือน เวลามาที่บ้านของสิงห์ก็พยายามช่วยงานต่างๆทำเหมือนบ้านของตัวเอง และด้วยนิสัยใจคอของเธอที่แสดงออกมาอย่างจริงใจ ไม่นานก็สามารถทำให้พ่อแม่ของสิงห์ใจอ่อนให้กับเธอได้ พอพ่อแม่เริ่มใจอ่อนให้กับคนรักสิงห์ก็ดีใจมากเริ่มพูดคุยเรื่องแต่งงาน พ่อแม่ก็ไม่คัดค้านอีกต่อไป ในที่สุดวันหนึ่งครอบครัวของสิงห์ก็ยกขันหมากมาที่บ้านของกอง คนรู้กันทั่วว่าคราวนี้ว่าที่สามีของกองคือใคร ชาวบ้านต่างก็จับกลุ่มนินทากันอย่างออกรสพูดจาไม่ดีแช่งว่าสิงห์อาจจะเป็นคนที่สามที่ตายไป ครอบครัวของกองก็เป็นกังวลว่าครอบครัวของสิงห์จะคิดมากแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าพ่อแม่ของสิงห์ต่างก็เข้าใจแล้วไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ไม่สนใจอีก ตอนแรกพ่อกับแม่ของกองอยากให้จัดงานง่ายๆถึงอย่างไงนี่ก็เป็นการแต่งงานของกองครั้งที่สามแล้ว แต่ครอบครัวสิงห์ก็ไม่ยอมเป็นการแต่งกองเข้าบ้านจึงจัดงานที่หมู่บ้านของตนอย่างยิ่งใหญ่ สิงห์เองก็ให้สินสอดกองมากมาย ไม่มีใครกล้าดูถูกเธอเลยสักคน หลังจากแต่งงานแล้วกองก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของสิงห์ลาออกจากงานมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวคอยดูแลพ่อแม่ของสิงห์อย่างกตัญญูและกลับบ้านทุกอาทิตย์ การแต่งงานครั้งที่สามทำให้กองมีความสุขมากสามีรักใคร่ไม่นานเธอก็ตั้งท้องมีลูกชายคนแรกในวัยสามสิบสี่ปี และตั้งใจมีคนเดียวพร้อมกับความทุ่มเทรักใคร่กับลูกคนนี้เป็นอย่างมาก หลานชายคนนี้เป็นแก้วตาดวงใจของสองครอบครัว กองขอบคุณสามีอย่างสิงห์ที่ทำให้เธอได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ ทั้งคู่อยู่กินด้วยกันจนแก่เฒ่ามีความสุขเรื่อยมา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีใครอยากครอบครัวแตกแยกแต่งงานใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่บางครั้งคนเราก็ไม่ได้รู้ถึงอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับกองที่แต่งงานมาแล้วสามครั้ง สามีตายจากมาแล้วสองคนชาวบ้านต่างก็นินทาว่ากองเป็นคนมีดวงกินผัว คำพูดพวกนี้ส่งผลกระทบกับชีวิตของกอง ครอบครัวสามีเคลือบแคลงใจแต่ดีที่มีสามีคอยอยู่เคียงข้างจับมือเธอข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้ กองหญิงสาวคนหนึ่ง